ต้นยังไง <laughs> ใหญ่มากๆเลย นี่ครับ โอ้โห กำบ่หุง นี่อ่ะ บักงามหลวงเลย ทุกลูก เอาแม่พ่อเฮา สวัสดีครับทุกคน ต๋องเองครับ มื้อนี้พาทุกคนมาเก็บอีปุกอยู่ป่ายูคาครับ แต่ว่าถ้าเห็นเห็ดขม เฮาก็จะเอาเห็ดขมนำ มื้ออื่นเฮาจะมาเก็บเห็ดขมตอนเช้าครับ นี่ตอนนี้ผมเจอแล้ว เห็ดขมกำลังดอกงามๆ บานสวยๆเลย นี่ ตัดขาไปนำเลยครับ ชึบ นี่ครับ เห็ดเผิ้งขม ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านคำเจริญ บ้านคำเจริญนี่อยู่ในเขตอำเภอกุมภวาปีครับ ไปหาเห็ดนำกันเฮาพี่น้อง ไปเอาอีปุก แต่ว่ามาหาเห็ดก่อน มาเบิ่งป่าเห็ดขมครับ มื้อนี้สมาชิกมีนัดครับ แล้วก็มีพ่อมานำ เอามาดูหน่อยสิ โอ้โห มาแป๊บเดียว คือสิมันแฮงเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ มาแป๊บเดียวครับ ได้เยอะมากเลยนัดนี้ ถ้าได้ถึงชั่วโมงเลย ได้หลายก็ขึ้นภูอีก <laughs> แสดงว่าตรงนี้มันเกิดดีกว่าเทิงภู เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งของพ่อ ว่าผมได้ดอกเดียว ผมย่างอยู่เลาะๆรถ ได้แค่ดอกเดียวครับทุกคน <laughs> ได้ตรงนี้หนึ่งดอกครับ ดอกนุ่มๆ สวยๆอยู่ แม่น หาเบิ่งใกล้ๆกันมันน่าจะมีอีก นะ ใกล้ๆกันมีจริงๆครับ นี่ อึ๊บ ขายาวดี ขาสวย ดอกสวย ขาสวยครับ เจออีกดอกหนึ่ง มดกำลังกิน นี่ครับ ขาสวย ดอกสวย บ่สวยปานใด มดกิน <laughs> เดี๋ยวหาหมู่เพิ่นอีกก่อน อยู่เลาะๆนี่ล่ะ จะเจอบ่ หมู่บ่มีครับ ไปกันต่อครับ น่าได้เห็ดน่ะ
ได้เห็ดเนาะ
ไหนๆ ขอดูอีกรอบนึง โอ้โห ได้ขอนกระต่าแล้ว
บอกว่าให้เบิ่งร่องนั่น
เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ ปาด เพิ่นคือหมานแท้มื้อนี้ มื้อนี้มีเห็ด เฮามาทีหลังหมู่ แต่เฮาก็ได้อยู่ <laughs> พอได้ก้อยจานหนึ่งอยู่ละ ของพ่อได้หลายบ่ <laughs> ฮึ่ๆ แปลว่า ฮึๆ แปลว่าได้หน่อยเตะ ได้เยอะแยะ ได้หลายอย่าง <laughs> ได้หลายอย่าง เห็ดกะหลาย ตอนนี้เฮามารุ่นหมู่ เฮาก็ได้ดอกบาน บานแบบว่าพอดีก้อยครับ ดอกงามๆ แต่เสียอย่างเดียวยุงหลาย <laughs> ครับ โอ้ พ่อเจอแล้ว
ขายาวเส้น
ใส่ นี่ดิ โอ้ เอาทำไม
โอ้ ดอกงามเด้ ขายาวพร้อม
ขายาว <laughs> หาหมู่มันตัวบัดนี้ เอ้า เจออีหลีพ่อ นี่หมู่ เพื่อนมัน มีเพื่อนอยู่ นี่ครับ
วันเห็ดกำพร้าติ
บ่แม่นเห็ดกำพร้าเด้ มีหมู่มีพวกมันอยู่ อึดชึบ อยู่กันสองดอกนี่ละติ นี่เจออีกแล้ว โอ้โห อุ้ย ขายาวพร้อม ขาสวย
ยาวทุกดอก เหมือนกัน
หาหมู่ ตอนนี้เขาก็เจอครับ อยู่ในกลางๆ เลยป่าหญ้า โอ้ ดอกสวยอยู่ครับ นี่ ดอกสวยๆ อึ๊บ นี่ครับ เคลียร์ดอกออก หญ้าออก ใบมันออก เจออีกแล้ว รอบนี้เป็นคู่ครับ เนี่ย ดอกสวยๆ ก้านยาวๆ สองดอกไปเลยครับ หนึ่งคู่ ใส่ตะกร้าเฮา ตะกร้าเฮาได้เคิ่งค่อนตะกร้าแล้วครับ เจออีกแล้วครับ ก้านบักยาวเลยนี่ โอ้โห ดอกสวยจริงๆ ครับ ใส่ตะกร้าเฮา เนี่ย เจออีกแล้วครับ นี่ ก้านยาวอีกแล้ว นี่ครับ ใส่ตะกร้าเราเลยครับ และตอนนี้ครับ เฮามาเจอสิ่งที่เฮากำลังตามหา หามาตั้งนานครับ นั่นก็คืออีปุกครับ <laughs> นี่เลยครับ นี่คือต้นอีปุกครับ อันนี้ผมเอามีดมานำอยู่ เดี๋ยวผมจะตัดไปใส่รถนำ เคลียร์ เคลียร์เอา มันอ่อนแท้เด้ครับ อึ๊บ นี่ครับ นี่แหละครับ เขาเอิ้นต้นอีปุก แต่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องที่มันมีดอกนะครับ จะสวยกว่านี้ครับ ได้อีปุกละ <laughs> ได้อีปุกไง สิ่งที่เราตามหาอยู่ <laughs> เจออีปุกน้อยอีกหนึ่งต้นครับ นี่ต้นแบบนี้ ตัดเอาลง ต่ำๆ นิดนึง ชึบ นี่ครับ ไป ตอนนี้เรามาถึงป่าต้นอีปุกแล้วครับ ต้นยังไง <laughs> ใหญ่มากๆ เลย นี่ครับ โอ้โห กำบ่หุ้ม ตอนนั้นผมมามันดอกใหญ่กว่านี้เด้พ่อนี่ ฮอยเชื้อดอกมันนี่ ดอกใหญ่มาก ตรงดอกมันมีหัวบ่
บ่รู้ มันตรงนี้ คือดอกมันนี่ธรรมดา คันมันบานมันสิเป็นกุจีเด้ มีกุจีปลูกเต็มหมดเด้ยามมื้อเช้า
อ๋อ อยู่ข้างใต้
เต็มใน
อยู่ในดอก
เออ มันก็มีหัวเลย
เดี๋ยวผู้ใดอยากเห็นดอกอีปุก เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้เบิ่งครับ
มันกะอันเป็นดอกอยู่นี่ก็ต้นมัน
แม่น
นั่นเห็นบ่
นี่กุจีบ่
บ่แล้ว
หัวมันนั่นแหละ ปื๊ด หัวอีปุกบักใหญ่เลย
ก็นี่แหละเอาไปปลูก
หัวมันกินได้
เอาไปปลูกมัน
เอาไปปลูกว่าซั่น
ปื๊ด เอ้า ของอันนี้ เอาเลยเอาใส่สอบ
มีหลายหัว
เกี่ยวต้นเนี่ย
อ่ะ วางไว้หั่นละ เอาต้นใดพ่อ
นี่ต้นนี้ครับ นั่น สูบรูปพูนใช่ไหม
โอ้ ใบสีต้นนั้น อ๋อ ใบสูบรูปขึ้น
เออ นั่นละอ่อน
คือใบนี้
อันนี้ก็อ่อน
อ่ะ พอต้นนี้ก่อน ใบสูบรูปคือใบที่มันสูงขึ้นมาในบาน
เป็นตะขั้นเลยบ่
ขั้น
เอาจังซั่นได้บ่
เอาสิเลยเนาะ
โอ้โห
บัดนี้ก็สิเอาหัวดีกว่า
เดี๋ยวโยนใส่กระสอบไหม เอาไว้นำหัวมัน
เรื่องเงินยากนำเหรียญอย่านั่ง
อยู่ไสอีก
โอ้ย มื้อนี้เลย รอรถทั้งหลาย
อยู่ทางเขา หัวบ่ใหญ่ส่ำหัวดอกบ่
จังหวะ
เบิ่งทรง
คิดว่า
นี่คือ
มันเป็นดอก มันแต่สิบ่ต้นมันตายสิมันจังเป็น
จังสิขึ้นดอก
เออ
มันเป็นดอกแล้วต้นมันขึ้นตั๊ว เพราะว่าตอนนั้น
หัวดอกหัวใหญ่มากเลย
ตอนเฮามามันมีแต่ดอกเด้ แล้วก็อันนี้ยกสวบลงไป
นี่พ่อกำลังยัด โอ้ ใหญ่อยู่ ปื๊ด ใหญ่กว่าดอกอีก หรือเปล่า
ว่า ทำนี่ไคดอก
หัวใหญ่อยู่
บ่โลดโผน
บ่โลดโผนคือเมื่อกี้
ต้องมาถ่ายไหม ถ่ายรูปอันนี้
โอ้ เดี๋ยวเด้อ นัด เบิ่งนำพ่อแป๊บหนึ่ง
เออ ค่อยชมนะครับบัดนี้
ค่อยชมหัว ระวังคันบ่
พ่อ อันนี้ยังอ่อนค่ะ
โอ้
ละ
หัวแกนๆ เลย
สวยๆ เลย
นี่ล่ะ
นี่ละ
นะเป็นนัดบอกว่าเป็นทางนี้สวย
นี่แหละอ่อน
อ๋อ ป๊าด ต้นนี้แฮงใหญ่ครับ อ่อนๆ นี่อ่ะ บ่ทันได้บานเลย
เออ นั่น
โอ้โห
ต้นนึง
นำปู่นำย่าต้นไฮนี่ล่ะครับ
ขยายพันธุ์ให้
ขยายพันธุ์ให้เด้อ ปู่ย่าเอ้ย นี่อ่ะ บักงามหลวงเลย ทุบรูป เอาแม่พ่อเฮา ป๊าด
เออ ปลูกนี่มันก็คือกันแหละครับ อีหลอก
อีหลอก ยานางเพียบเลย
นี่ เออ
ยานางเต็มเลย
เอา เฮาเอาในเด้อครับ
เอายัง
ยานาง
ยานางเด้อ
เอาตัวไหน
ฮอดหม่องแล้ว เอา
<laughs> เอาไปยัง
แหม
องค์ประกอบ บ่เอาใบมันแหม
มันบ่รู้ มันมีแบบหลายแบบเนี่ย
ฮะ
มดกัด
บ่แม่นยานางใบอันนี้
ใบยานางดินี่
ยานางหมด
แม่น ยานางเบิดเลยนี่ ตรงนี้ แต่นี่ใบคอยนี่ อันนี้ใบคอย
ไม่ใช่ยานาง
ปื๊ด หัวเดียวกันต้นนั้น สามต้น สี่กับต้นที่พ่อสับออก
โอ้ สามหัวพอเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว
มันจะไปรถอะไร
คนกลเมื่อยแล้วดิ
โอ้ย สิได้ตั้ง ได้ตั้งรถ
โอ้ หัวบักไง
ใส่สอบตั้ง
อ่ะ นัด จับกล้องดิ เดี๋ยวซอยพ่อดิ
โอ้ สิได้ขั้นสั่งอีก โอ้ กูเท่แล้วเว้ย โอ้ หัวนี่แม่
หัวนี่ไหม
โอ้ โคนเหรอ โคนบ่
บ่ บ่
บ่
บ่เด้ มันขี้งับอยู่
เห็นเลย เอาไปให้รถจังได๋บัดนี้
โอ้ย
ไอ้อย่าดึงออกเถอะ เอาไปรถ
ย่างหนักเลย
เออ เออ ออก ต้นน้อยมัน <laughs> มาใส่อีไฟแมวก็เมียน้องอีฟุก
ยากบัดปลูกเด้อบัดนี้
ยากบัด
บ่ บ่ยาก มันสิ
ยากแล้ว
ตอนหามลูกนิมิตลงไป
สิไปปลูกไสนั่นแหล้ว
เอาบ่ตัดฮากออกเนาะ
บ่ เดี๋ยว
สาวมันขี้หินปลูกได้อยู่บ่
ไหน
ไปจัดไป
ปูสา
บ่
มันขั้นบ่นี่
บ่สิแบกก็ได้ แต่ว่าเอากระสอบมาห่อ
อ๋อนั่น
สอบห่อผู้นึงโจมใส่บาเด้
บ่แม่นต้องเอาอันนี้ออกเอาอันนี้ไปใส่รถก่อน
เออ เอาเป็นบางตอน
เอาซุมนี้ไปก่อนแล้วค่อยมาเอาหัวนี่
โอเค โอเค เดี๋ยวเอาซุมอ่อนๆ ไปก่อน
โอ้ เขาเจ้าก็เผา ก้อยก็ได้เด้ เขาเจ้าว่า
บ่เคยกิน
บ่ ก็กินอยู่ ผู้เฒ่าว่ากิน
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้พ่อ บ่ต้องเอาไปไกล
ขี่รถมาเอาก็ได้
โอ้ โอ้ งาน บาดนี้
เดี๋ยวผมว่าเพิ่น ถอยรถลงมาเอานะ
ว่าเพิ่นเข้าบ้านเนี่ย เฮ็ดหยังอยู่มาสุดท้ายอันน่ะ ใหญ่กว่าหมู่
หัวมันกินได้บ่
ว้าย กินฮอดหัวมันเลยเพาะ
<laughs> เบิ่งใส
เอ๊ะ เที่ยวให้ยากนะ
ไปเพื่อ
เออ ใส่ยามักหยังก็
คือเอาอันแก่ให้เราแท้
บ่แก่ดอก จักว่าสิได้อันใดล่ะ เอาน้อยแล้วก็ถือว่า
บ่ คือว่าเอาอันที่มันนบๆ อยู่
เอาเลยเหรอ เอาซะละหัวนี่
หัวหยัง พูนอยู่ข้างในพุ้นเด้
ว่านพุ้น
ก้นสองบ่
ก้นใส่สามหัวเลย ก้นสองหัวเข้าไปเลย
บ่ได้ล่ะ
บ่ หัวอยู่นี่ละ
กะหัวนี่ล่ะ เอาหัวนี่ก่อนนี่ หัวนั้นจั่งค่อยไปเอาสองคน
โอ้ย หัวดอกมันเด้อันหนึ่ง
หัวดอกกะอันว่างหันก้นได้อันเดียวแล้วอันนี้กะ
อันนี้กะ
แม่นบ่
ตอนนี้ไปแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ กลัวไปมันหันเด้
อ๋อ บ่แม่น อันว่างหันหัวดอกคือพุ่น
แต่ว่าเอ๊ะ ที่หนึ่งเนี่ยคือสวนสบายกัน
งามคัก
บอกว่าเอาใบยานาง
บ่รู้อันใด มันมีหลายใบ
นี่ไง มันเป็นยานาง
หลายแล้ว ยานางนะ
บ่ เอาไปไว้จะบริโภคนี่นะ
นี่มันแม่นอยู่บ่นี่
แม่น มันปนกัน
เอาพูนอยู่ไกล
ยานางมันปนกันกับเพี้ยน
มันคือบ่คือ
ฮะ
บ่คือ
นี่ มันอยู่กับเพี้ยนสูตร ย่องย่องไปฮอดกับบ้าน เก็บยานางแน่ มาที่เอา เข้าสวยกันน้อยๆ เนาะ
เครืออีหยังนะ
เอ๊ะ
นั่นล่ะ
เครือสูด
นี่เด้พ่อ มันเครือมันบ่เนี่ย
เครือสูดนะ
เห็นไปกันบอกเก็บไปที่ใดอันนั้น
ดึงเราจะไม่ถึง ยังเงิน ข้าวไก่ น้อง
ขอมาเอาแม่ตอง ยังค่อยเอาใส่มาเอาก่อน
มางับกินใส่บาซอย
อันนั้นมันล่มบ่ คือจั่งใด นั่นล่ะ นอนละงางอยู่
มันแก่ มันเผาเกิดลม
พ่อมันคันอยู่เด้ เห็ดจมูกหมูนะ ตรงนี้มันตายหมดแล้ว
บ่ มันเป็นเหี่ยวๆ บ่
สอบ ดึงสอบขึ้นไป จริง
มาเบิ่งเห็ดเลย
ใช่ มันใหญ่นะมันนี่
นี่นะเห็ด อันนี้เนี่ย
อีปุก
อีปุกไง
อีปุกไง เอาก็ลง จับปาก จับปากกัน สอบจุ่มใส่กันแม่ บ่ต้องจับนั่น ระวังบ่ได้หรอก มันจะคัน
คันแล้ว ผมคันแล้ว
มันจะคัน
ไปเฮา ขอบคุณทุกคนครับ นี่คืออีปุกใหญ่ สำหรับป่านี่ นี่ให้ทุกคนเบิ่ง ผู้ใดอยากได้เอาไปกิน แล้วก็มาหาเบิ่งนะครับ อยู่บ้านคำเจริญ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมจะพาไปเที่ยวไส หรือว่าไปหากินไส ไปเอาอีหยังยังไงเนาะครับเนาะ ไปนำกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ